สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง สาลี่ ลักษณะของต้นสาลี่นะครับ เป็นไม้ยืนต้นรูปทรงของต้นคล้ายพีระมิด มีถิ่นกำเนิดในภาคตะวันตกของจีนนะครับ ส่วนดอกสาลี่ออกดอกเป็นช่อ ดอกเป็นสีขาวนะครับ ผลสาลี่หรือลูกสาลี่มีลักษณะคล้ายผลแอปเปิล มีหลายสี ตั้งแต่สีเหลือง เขียว แดงอมส้ม และน้ำตาล โดยเนื้อสาลี่จะมีลักษณะกรอบและฉ่ำน้ำนะครับ แต่บางสายพันธุ์จะเป็นเนื้อทราย มีรสชาติหวาน อมเปรี้ยวเล็กน้อย เนื้อมีกลิ่นหอมนะครับ มีเมล็ดขนาดเล็ก ลักษณะแบนรีสีดำ หรือสีน้ำตาลออกดำนะครับ จากการสุ่มตรวจนะครับของหน่วยงานภาครัฐนะครับ สาลี่เป็นผลไม้ที่มักจะตรวจพบสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับปนเปื้อน หรือสารตกค้างอยู่บ่อยๆ หากเราได้รับสารนี้เข้าไปในปริมาณมาก ก็อาจจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน หายใจติดขัด และถึงกับขั้นเสียชีวิตได้นะครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก่อนนำมารับประทานควรล้างน้ำให้สะอาดเสียก่อนนะครับ การรับประทานนะครับ สาลี่จะมีประโยชน์สูงสุดเมื่อรับประทานในขณะอิ่มหรือรับประทานหลังอาหาร และการรับประทานควรเคี้ยวสาลี่ให้ละเอียดค่อยๆรับประทานนะครับ และไม่ควรรับประทานเกินหนึ่งลูกต่อวัน และสาลี่ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการท้องเดิน ผู้ที่อาเจียนจากกระเพาะเย็น ไอจากความเย็น ผู้ที่มีอาการท้องร่วง และสตรีหลังคลอดนะครับ แล้วมาฟังสรรพคุณของสาลี่กันต่อนะครับผม หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับ สอง ช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยต่างๆ ภายในร่างกาย สาม ช่วยระงับประสาท ผ่อนคลายความกังวล ไม่สบายใจ มีความทุกข์ในจิตใจนะครับ สี่ ช่วยฟอกเลือดให้สะอาด ทำให้ไตทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ห้า ช่วยปรับสมดุลของน้ำตาลในเลือดนะครับ หก ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับ เจ็ด สาลี่เป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น จึงช่วยแก้กระหาย คลายร้อน ช่วยลดความร้อนในร่างกาย และดับพิษร้อนในร่างกายได้เป็นอย่างดี แปด ช่วยบรรเทาอาการหวัดด้วยการนำสาลี่นะครับมาสับให้ละเอียด แล้วนำไปต้มกับน้ำตาลทรายรับประทานนะครับ เก้า ช่วยแก้อาการไอ ไอแห้ง ช่วยละลายเสมหะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ปอดนะครับ สิบ ช่วยแก้อาการคอแห้ง เจ็บคอ ระคายคอ คอเค็มนะครับ หรือเค็มคอเนี่ยแหละครับ รู้สึกกระหายน้ำ ซึ่งมีสาเหตุจากอาการอาหารที่ใส่ผงชูรสเยอะๆนะครับ สิบเอ็ด สาลี่มีสรรพคุณช่วยบำรุงปอดให้แข็งแรงนะครับ สิบสอง ช่วยฟอกกระเพาะอาหาร ทำให้กระเพาะอาหารแข็งแรง สิบสาม ช่วยกระตุ้นความเฉื่อยชาของลำไส้ และช่วยในการหลั่งน้ำย่อยต่างๆ ในระบบการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืด ทำให้กระเพาะอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สิบสี่ สาลี่มีเส้นใยอาหารสูงนะครับ จึงช่วยระบาย ช่วยในการขับถ่าย ป้องกันอาการท้องผูก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ดี สิบห้า ช่วยในการขับปัสสาวะ สิบหก ช่วยกระตุ้นการทำงานของไต สำหรับสรรพคุณก็จบไปนะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่ สิบหก หัวข้อนะครับ เรามาฟังประโยชน์ของสาลี่กันต่อนะครับ หนึ่ง สาลี่เป็นผลไม้ที่มีรสหวาน มีน้ำตาลที่ร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที ทำให้ไม่รู้สึกหิว สาลี่จึงเป็นอีกหนึ่งผลไม้นะครับ ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนนะครับ หรือลดน้ำหนักเป็นอย่างมากนะครับ สอง สาลี่เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำคอ ร่างกายอ่อนแอ เป็นโรคโลหิตจาง และวัณโรคนะครับ สาม กลิ่นหอมของสาลี่สามารถช่วยกระตุ้นจิตใจ ทำให้รู้สึกสดชื่น เบิกบาน และกระชุ่มกระชวยได้ สี่ นอกจากจะรับประทานสาลี่เป็นผลไม้แล้ว เรายังสามารถนำสาลี่ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้หลายชนิด เช่น ไอศกรีม ฟรุตสลัด น้ำสาลี่กระป๋อง สาลี่อบแห้ง สาลี่แช่อิ่ม สาลี่ในน้ำเชื่อม เป็นต้นนะครับ สำหรับสรรพคุณและประโยชน์ของสาลี่ก็จบไปนะครับผม ทานให้พอดิบพอดีนะครับ อย่าทานมากจนเกินไปนะครับ และก็ทานให้หลายๆชนิดนะครับ มันจะได้ประโยชน์ หลายๆอย่าง ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ